ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยเฮา ของแม่ตะเคียนทองพี่น้อง ครับนี่วันที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่ ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่ตะเคียนทองงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่นะครับ หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง บนล่างวิ่ง ห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับเจ็ดโบมาเนี่ยพี่น้องมาหาเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าหกออกห้าสี่ล่าง นะครับ ถือว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดได้พี่น้องเด้อ ของแม่ตะเคียนทองนี่นะครับ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับ แม่ตะเคียนทองนะครับ ครับ แม่ตะเคียน ครับ ครับบนล่างนะพี่น้องนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างวิ่ง ครับศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะครับ ครับหลักศูนย์พี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ครับ วันนี้ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อประเด็นให้สี่หางคือเก่า นะครับ ครับ เน้นศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ ครับมันบอกพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับสิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง แต่ว่าจับคู่ก็เน้นทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งพี่น้องเน้นที่ศูนย์สามศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งแปด ครับกลับตัวด้วยเพิ่นว่านะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นเดี๋ยวพอเตรียมก็อวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม